Tenlists วันนี้เสนอตอน ตุรกีแบบที่ไม่ต้องตรวจ RT-PCR หรือเปล่านะ Day 1นะคะ ยังไม่ทันได้เริ่มเดินทาง แต่ว่าด้วยความที่แบบ paranoid ไปเองว่าแบบวัคซีนพาสปอร์ตมันจะใช้ได้จริงเหรอวะ แล้วถ้าสมมติว่าไปถึงแล้วมันใช้ไม่ได้ ขึ้นมาทำงานแล้วถ้าสมมติว่าไปถึงแล้วเขาต้องการผลตรวจโควิดขึ้นมาทำยังไง เราต้องเชื่อมั่นในข้อมูลที่เราทำการ research มานะคะ ว่าจะไม่มี RT-PCR แล้วก็ไม่ได้ตรวจมาด้วย เพราะว่าเมื่อวานทำงาน รอดูละกันว่าจะได้ไปหรือไม่ได้ไป ถึงสนามบินแล้ว ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นว่าผล
<laughs>
PCR ที่ไม่ได้เอามา
จะผ่านไหม
ใช่ แล้วมีแค่พาสปอร์ตวัคซีนเท่านั้นนะคะ กับผลตรวจ ATK เมื่อ 1 ชั่วโมงที่แล้ว ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับ
<laughs>
จะผ่าน
จะผ่านกันหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ถึงแม้ว่าสุวรรณภูมิจะร้างแค่ไหน ถึงแม้ว่า King Power จะเปิดน้อยแค่ไหน ก็ยังได้ของมาอยู่ดีนะคะ
โดนตั้งแต่ก่อนออกประเทศ ยังไม่ทันก้าวขาออกจากนอกประเทศ
โดนตั้งแต่ยัง ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาด้านในได้แล้ว
มารอที่หน้าเกต
มารอที่หน้าเกตไปที่เรียบร้อยแล้วสรุปก็คือ RT-PCR ไม่ได้เอา สิ่งหลักๆที่จะต้องเตรียมเลยก็คือ 1 พาสปอร์ต 2 พาสปอร์ตวัคซีนนะคะ หรือว่าใบ certificate แต่ว่าของเราอะใช้เป็นพาสปอร์ตวัคซีนเนาะ อย่างที่ 3 เลยก็คือ HES หรือว่าเป็นฟอร์มก่อนเข้าประเทศนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราแอบมีปัญหานิดหน่อย เพราะว่าตอนที่เราเอามา เราแคปมาแค่ตัว QR code
ไม่ติดชื่อ
ไม่ติดชื่อของเรา แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่เขาต้องการอันที่มีทั้งชื่อของเราแล้วก็มี QR code แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันจะมีการแบบเขียนแบบฟอร์มเพิ่มเติมนิดหน่อยเหมือนประมาณว่า ถ้าเรา ดูเอกสารไม่ดีนู่นนี่นั่น ถ้าสมมุติว่าแบบเราโดนส่งตัวกลับเนี่ย
โดนส่งตัวกลับ
เราจะต้องยินยอมเป็นคนที่ออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด ซึ่งนี้เราก็แบบเออเซ็นไปไม่มีปัญหาเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอะดูผลตรวจด้วย ก็คือขอผลตรวจโควิด แล้วก็แบบเออมีแต่ ATK นะคะ ก็คือแบบโชว์ไฟล์ในหมอพร้อมไปเลย เขาก็แบบเออได้ไม่เป็นไร มีไว้ก็ดีกว่าไม่มีนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ require แต่ว่ามีไว้ก็ดีกว่าไม่มี ทั้งนี้ทั้งนั้น RT-PCR
ไม่ต้อง
มาอยู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องแหย่จมูกให้เจ็บ ไม่ต้องจ่ายเงิน 3,000 ก็มาอยู่ที่นี่ได้ ขอบคุณ <laughs> บูธสาขา 101 นะคะ ที่ออกผลได้ภายใน 10 นาที แล้วทำให้เราได้ผล ATK แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ สรุปแล้วที่ต้องใช้ก็คือ Passport วัคซีน Certification ใบ HES หรือว่าแบบฟอร์มก่อนเข้าประเทศนะคะ แล้วก็อันที่ 4 จะเป็นผลตรวจ ATK ที่เราตรวจก่อนมา 1 ชั่วโมงถ้วน หลังจากเดินทางยาวนานกันมา 6-7 ชั่วโมง แล้วก็ถึงกาตาร์แล้ว เย้ ถึง Hamed International airport ที่กาตาร์นะคะเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อยตุย
ตุยมี หมีคอหักแลนด์มาร์คแห่ง เจ๊ เจ๊ทำไมมันคอหักมันหมีเลยวะ <laughs> คุณลุงถ่ายรูป
เนื่องจากพวกเราต้อง transit กัน 8 ชั่วโมงนะคะ เราก็เลยจอง Al Maha Lounge เอาไว้นะคะ ซึ่งเป็น lounge ที่เราสามารถจองกับสายการบินได้เลย ใน lounge นี้ก็จะมีทั้ง Family Room ทั้ง Smoking Room นะคะ นอกจากนี้ยังมีห้องอาบน้ำเอาไว้เพิ่มความสดชื่นระหว่างเดินทางนะคะ ในห้องอาบน้ำนี้เราไม่จำเป็นต้องเอาอะไรมาเลย เพราะเขามีให้หมดเลยค่ะ ทั้งสบู่ ยาสระผม conditioner และโลชั่นทาตัวกลิ่นหอมมากๆ นอกจากนี้ยังมีผ้าเช็ดตัวและผ้าเช็ดเท้าที่เขาเปลี่ยนให้ใหม่ตลอดเวลา เพราะทุกครั้งที่เราก้าวออกจากห้องน้ำปุ๊บ จะมีพนักงานที่เข้ามาแล้วก็ทำความสะอาดใหม่และเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวใหม่เอาไว้รองรับแขกที่จะมาใช้บริการทุกครั้งค่ะ สะดวกมากๆเลย นอกจากนี้ยังมีจุดชงชานะคะ เราอยากกินชาหรือว่าบางคนอยากกินกาแฟก็สามารถบริการตัวเองได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีเบเกอรี่เล็กๆ น้อยๆ น้ำดื่มแล้วก็sparkling water ที่สามารถหยิบได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ หันมาอีกฝั่งจะเป็นส่วนของอาหารนะคะ ตอนที่ถ่ายทำนี้จะเป็นช่วงเช้าแล้วก็จะเป็นเมนู breakfast แต่ถ้าเราไปตอนกลางคืนก็จะเป็นเมนูอีกแบบหนึ่ง ตอนที่เราไปถึงได้ไปถึงตอนกลางคืนได้กินต้มข่าไก่อร่อยมากๆเลย นี่เป็นห้องน้ำชายนะคะ มีเหมือนห้องน้ำหญิงทุกอย่างเลยค่ะ และที่นี่ข้อเสียก็คือจะไม่มีที่นอน มีเป็นเก้าอี้นั่งอย่างเดียวค่ะ จุดของอัลมาฮาเลาช์นะคะ จะหาได้ง่ายมากๆ เพราะว่าเขาจะอยู่หลังหมีคอพับนั่นเอง การจองเลานี้สามารถจองได้พร้อมกับการจองตั๋วเครื่องบินเลยนะคะ 8 ชั่วโมงผ่านไปตอนนี้เราก็ได้เวลาบินไปยังอิสตันบูลแล้วค่ะ บินไปอิสตันบูลใช้เวลา 4 ชั่วโมงแล้วก็จะถึงอิสตันบูลกันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายในสนามบินเพราะต้องยุ่งอยู่กับการเตรียมข้อมูลให้ตม.แต่สุดท้ายแล้วนั้นตม.ก็จะไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลย
เนี่ยด้านหลังคือตม.นะ ดูแค่พาสปอร์ต
พาสปอร์ตอย่างเดียวพาสปอร์ตอย่างเดียวไม่เอา
วัคซีนไม่ใช้ สรุปก็คือ
ทำมาทำไม
ไม่คือที่ไทยอ่ะ ที่เคาน์เตอร์เช็คอินอ่ะ
ตรวจเช็คเยอะกว่านี้
ตรวจละเอียดกว่านี้อีกอ่ะ
เหมือนสมัยที่ยังไม่มีโควิดเลยค่ะ ตม.ของประเทศตุรกีดูแค่พาสปอร์ต และก็ปั๊มปึ๊กเราสามารถเข้าเมืองมาได้เลย พาสปอร์ตวัคซีนก็ไม่ดู RT-PCR ก็ไม่ดู ATK ก็ไม่ได้ขอดู สายการบินตรวจละเอียดกว่าเยอะมากค่ะ
Welcome home แต่ว่ามันไม่ใช่ home ของฉัน อุ๊ยตกใจหมดเลย ตอนนี้ก็ออกมาด้านนอกสนามบินนะคะ
ใครดู
เพราะว่า เราอยู่ในสนามบินกันนานมาก 7 ชั่วโมงจากกรุงเทพไปโดฮา
เนี่ย
แล้วก็รอ transit อีก แล้วก็ 4 ชั่วโมงจากโดฮามานี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องรอขึ้นเครื่องอีก
ก็อีก
คือยัง
5 ชั่วโมง
ใช่
แล้วก็อีกชั่วโมงหนึ่ง
ขึ้นเครื่องไปที่สนามบิน Nevşehir เนาะ โหลดเช็คอินอะไรไปหมดแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้แบบอยากออกมาสูดอากาศ โดยผ่านรูจมูกที่แบบไม่ได้ RT-PCR อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน ไงบ้างคะคุณเจ
ดีได้ออกมานอกประเทศในรอบ2 ปีได้ไหม
เออแต่นั่นแบบออกนอกประเทศล่าสุดก็คือตอนเรียนปี
2-3 ปีได้ไหม
6กับประเทศอะไรรู้ไหมประเทศลาว <laughs> นี่ก็คือท้องฟ้าก็ไม่เหมือนบ้านเราแล้วอ่ะเห็นไหมเออได้ออกมามันก็ชื่นใจอย่างนี้เนาะ บรรยากาศของสนามบินก็จะหรูหราโอ่อ่าประมาณหนึ่งเขาเคลมว่าเขาเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะตอนนี้นะคะ จะทำการเดินทางไปยัง
เนปซีเฮอร์
เนปซีเฮอร์ คือด้วยความที่คาปาโดเกียเขาจะไม่มี สนามบินลงตรงที่เมืองที่แบบที่มันมีบอลลูนอะโกเรเม่มันคือเมืองที่เป็นแบบคนเขาจะไปนอนโรงแรมทำกันจะไปดูโรงแรมกันอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเราต้องไปลงที่สนามบินเนปซีเฮอร์ก่อน แล้วก็ถึงจะนั่งรถต่อไปอีกนิดนึงเพื่อที่ไปโกเรเม่เนาะเราจอง Turkish Airlines ได้ในราคาไปกลับทั้งหมด
สองคนละ2,000 2,000
คนละ 2,000 บาทเป็นแบบคนหนึ่งอ่ะไม่ได้แพงอ่ะคือแบบไม่เกิน 2,000 แน่นอนต่อคน
อันนี้คือไปกลับ
สำหรับราคาไปกลับแล้วก็เป็น Turkish Airlines ด้วยไม่ใช่แบบ ไม่ได้
ไปการบินที่
low cost อ่ะ
ได้ไหนครับ
ราคา Starbucks ด้วยความที่เป็น Turkish ลีราก็ถูกลงไปใหญ่นะคะ เหมือนแบบอเมริกาโน่ 3-4 Turkish ลีราตก 90 กว่าบาท เลิศ เลิศไหม
นั่งเครื่องบินจากอิสตันบูลมาแค่ 1 ชั่วโมง เราก็ถึงแล้วค่ะคัปพาโดเกีย อากาศหนาวเย็นใช้ได้เลย แล้วเราก็ได้นั่งรถจากตัวเนฟซีเฮียนะคะ มาอย่างตัวเมืองโกเรเม ที่พักของเราในวันนี้คือเฮนนาโฮเทล คืนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ
ครับ
ถึงคัปพาโดเกียแล้ว